คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
สวัสดีครับอคิมมิดด้ามนะครับก็สวัสดีนะครับ FC มิตรรักนะครับที่เคารพรักทุกท่านครับผม วันนี้นะครับก็จะพา FC พี่น้องนะครับมาชมแนวทางนะครับฮานอยวันนี้นะครับผมประจำนะครับผมวันพฤหัสบดีนะครับที่ 13 นะครับพฤศจิกายน พ.ศ. 2568 หรือว่าเดือน 11 นะครับ ครับผมเข้ามาแล้วถ้าชื่นชอบสูตรนะครับเด็ดๆจากทางช่องแอดคิมพารวยนะครับชื่นชอบเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับให้แอดคิมมิดด้ามด้วยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับในการคิดคำนวณนะครับบวกสูตรตัวเลขเด็ดๆแม่นๆนะครับมาฝาก FC พี่น้องรับชมในครั้งต่อไป ก่อนอื่นนะครับก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ FC มิตรรักนะครับสำหรับสูตรเมื่อวานนะครับก็ได้อยู่ที่4กับ9นะครับ เข้าทุกนอยนะครับผมเข้าตั้งแต่เฉพาะกิจพิเศษปกติแล้วก็ VIP นะครับเมื่อวานแตก3ตัวตรงนะครับ954ตรงๆนะครับเม็ดเดียวก็คือ4นะครับก็ยินดีกับพี่น้องที่โชคดี นะครับก็ได้พากันคอมเมนต์เข้ามาก็อยากชมสูตรนะครับแอดก็บวกสูตรออกไว้เรียบร้อยนะครับสำหรับวันพฤหัสบดีที่13นะครับเดือน11 68ก็มาชมชุดวินนะครับชุดวินตัวหลักนะครับก็จะมีเลข0เลข1นะครับเลข4เลข6นะครับเลข8แล้วก็เลข7นะครับสำหรับชุดวิน สำหรับ2ตัวเด่นนะครับเน้นนะครับผมก็คือ0กับ1นะครับสายวิ่งสายรูดก็คือ0กับ1สำหรับ0นะครับก็จะมี01นะครับบวก02บวก03นะครับ08 0770นะครับ4004นะครับสำหรับเด่น0นะครับก็ประมาณนี้ นะครับ สำหรับ1นะครับก็จะมี21นะครับ3113นะครับ4114 7117บวก61หรือว่า915115นะครับสำหรับ2ตัวเด่นนะครับ สำหรับตัวเด่น3ตัวนะครับผมก็จะมีอยู่ที่410นะครับ531 370 073 78 00 78 70 11 702 900 92สำหรับเบิ้ลก็จะมี00 44 11 55สายเบิ้ล สำหรับเม็ดเดียวนะครับก็คือ0นะครับผมวันนี้ตัวรองก็คือ13ตัวเด่นก็คือ014นะครับเด่นเลือด3ตัวตามนี้นะครับสำหรับแนวทางของ แอดคิมมิดดามนะครับผมก็มานำเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับชื่นชอบก่อนออกไปอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดตามกดแชร์ทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับนี้โชคดีมีชัยท่านที่เคยครับผมดีครับ